ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีวันนี้ศาลได้นัดพร้อมคู่ความทั้งสองฝ่ายเพื่อตรวจเอกสารหลักฐานและสอบคำให้การเพิ่มเติมคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 โดยวันนี้จำเลยทั้ง 6 คนพร้อมทนายความได้เดินทางมาที่ศาลตามนัดเช่นเดียวกับนางภนิดาศิระยุทธโยธินมารดาของแตงโมที่เดินทางมาพร้อมกับทีมที่ปรึกษาทนายความโดยภายหลังการพิจารณาแล้วเสร็จนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ทนายความส่วนตัวของแซนกล่าวว่าในส่วนของปอและโรเบิร์ตจำเลยที่ 1 และ 2 ได้กลับคำให้การจากปฏิเสธเป็นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาตามที่อัยการสั่งฟ้องส่วนจำเลยที่ 3-6 ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาศาลจึงพิจารณาให้แยกสำนวนสั่งฟ้องเป็นคดีใหม่เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นกระบวนการพิจารณาใหม่ทั้งหมดพร้อมระบุว่าการรับสารภาพของจำเลยทั้งสองคนจะส่งผลดีต่อจำเลยที่เหลือเนื่องจากจะไม่ได้มีความเกรงใจกันในการต่อสู้คดีขณะที่แซนยืนยันว่าไม่รู้มาก่อนว่าปอและโรเบิร์ตจะกลับคำรับสารภาพในชั้นศาลวันนี้เพราะที่ผ่านมาทั้งสองไม่เคยบอกมาก่อนและเพิ่งมารู้วันนี้เช่นเดียวกันจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีจากนี้ก็จะสู้คดีโดยไม่เกรงใจกันถึงเวลาจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายโดยเตรียมจะฟ้องกลับแม่ของแตงโมและเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนกว่า 40 ล้านบาท
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งทราบวันนี้เดี๋ยวนี้ในห้องอะค่ะ
ครับ ก็รู้สึกตกมารับสารภาพเลย
อ๋ออันนั้นไม่ทราบค่ะ แต่ที่รู้คือแบบก่อนหน้านี้คือพวกเราตอนลงเรือนะคะขาไปพวกเราเป็นผู้โดยสาร แต่ขากลับเราเป็นจำเลยค่ะ แล้วคือ ตอนนี้เราจะสู้แบบไม่เกรงใจแล้วอะ ค่ะ
ทางด้านนางภนิดาแม่ของแตงโมกล่าวว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์และรู้สึกดีใจที่ปอและโรเบิร์ตรับสารภาพไม่คิดว่าทั้งสองจะรับสารภาพเพราะเป็นลูกมาปีหนึ่งแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่มองว่าทั้งสองมาถูกทางแล้วที่รับสารภาพเพราะถ้าต่อสู้ต่อไปอาจจะแย่กว่าเดิมพร้อมยืนยันหลักฐานใหม่ที่ยื่นต่อศาลเพื่อขอร่วมเป็นโจทก์ในคดีวันนี้เป็นคลิปกล้องหน้ารถของแตงโมที่มีข้อมูลบางส่วนถูกลบไปแต่ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทำการกู้ข้อมูลกลับมาซึ่งพบว่าในรถมีการสนทนากันสองคนถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงมั่นใจในพยานหลักฐานที่แน่นหนาพอสมควรเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมและไม่กลัวการถูกฟ้องกลับ
วันนี้คุณแม่ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็พอใจด้วยที่ พี่ปอกับพี่เบิร์ดเขารับสารภาพ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะสารภาพนะ ก็ดีใจอะเนาะซึ่งจริง ๆ แล้วเขาก็เป็นลูกคุณแม่มาปีนึงแล้ว ลูกรัก
มีกี่ท่านที่อยู่ ในเสียงฮะ
เอาอย่างนี้
สองท่าน
เดี๋ยวผมขออนุญาตรายละเอียดในขบวนพิจารณาดีกว่าครับไม่อาจก้าวล่วง
ก็ คนที่ขับรถไปส่งไง
ครับ
ครับ
กับคนที่นั่งรถไปด้วย
เขาสนทนากันครับ
อ๋อ
ครับ
สนทนา
ใช
สนทนา
คุณแม่จำเสียงได้เลยไหม
่
ได้
เป็น1 ใน 6นี่ไหม
ฮัลโหลครับ
ครับ
ใช่
อย่างไรก็ตามในส่วนของปอและโรเบิร์ตได้เดินลงจากศาลและขึ้นรถกลับทันที โดยทั้งสองมีสีหน้าเคร่งเครียดและดูอ่อนเพลีย โดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในประเด็นที่กลับคำรับสารภาพ โดยศาลได้นัดทั้งสองคนมาฟังคำพิพากษาในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้